นายสนิทวรปัญญานายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีดราม่าเงินรางวัลนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยกับเงินส่งแข่งขันโดยชี้เป้าห่วงความพร้อมนักกีฬาทีมชาติที่ส่งแข่งพัฒนาความเป็นเลิศระดับโลกได้แค่ปีละครั้งเดียวเพื่อมุ่งผลศึกซีเกม 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ส่วนการเติบโตภาพใหญ่กว่า 20 ปีนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติก็พัฒนาสร้างความสำเร็จมาโดยตลอดด้านเงินรางวัลนักกีฬาเชื่อมั่นว่าทุกฝ่ายมีมุมมองที่งานต้นน้ำเสนอความเห็นกติกากองทุนอาจไม่ชัดเจนและสอดคล้องกับการพัฒนากีฬาชาติควรแก้ไขนายสนิทวรปัญญานายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยออกแถลงการกรณีดราม่าเงินรางวัลนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยชี้แจงว่าตามข่าวที่นำเสนอนั้นสมาคมมีความห่วงใยอย่างแท้จริง2เรื่องหนึ่งคืองบประมาณส่งแข่งขันชิงแชมป์โลก World Final ที่สหรัฐอเมริกาเพราะเป็นรายการใหญ่ที่สุดในโลกนอกประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาสมาคมและการกีฬาแห่งประเทศไทยก็สามารถหางบส่งแข่งได้เพียงรายการเดียวต่อปีแต่ก็สร้างการพัฒนาที่ดีมีผลงานของทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาใหญ่ทั้งคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมและคว้า4เหรียญทองซีเกมอยากเสนอให้งานบริหารต้นน้ำมีการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับผลงานชาติไม่อยากให้เก็บแค่ดอกผลผลงานแต่ขาดการสนับสนุนกีฬาให้มีความพร้อมอีกประเด็นคือเรื่องเงินรางวัลนักกีฬาสมาคมสามารถยืนยันได้ว่าส่วนเงินรางวัลเทียบไม่ได้เลยกับเงินที่นักกีฬาลงทุนไปแข่งขันแต่มันคือกำลังใจแสดงให้เห็นว่าภาครัฐเห็นความสำคัญของนักกีฬาเช่นที่คุณเปิ้ลนาครศิลาชัยออกมาพูดผมไม่เชื่อว่าเงิน 50,000 บาทไปเทียบกับ1 ใน 10 ของทุนไปแข่งขันแต่เขาต้องการสื่อสารช่วยนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนจุดนี้สมาคมเองก็ไม่เห็นด้วยกับกติกาที่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินำมายึดถือใช้อยู่ขณะนี้เช่นตอนแรกส่งหนังสืออย่างเป็นทางการแจ้งว่าไม่สามารถให้เงินนักกีฬาได้เพราะสมาคมเจ็ตสกีนานาชาติ IJSBA ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหพันธ์สมาคมกีฬานานาชาติ GAISF ทั้งที่เป็นองค์กรเจ็ตสกีโดยตรงเพียงองค์กรเดียวของโลกและดำเนินงานมากว่า 41 ปีจดทะเบียนโดยการรับรองของกฎหมายประเทศสหรัฐอเมริกาและเมื่อสมาคมแย้งไปว่าองค์กรสหพันธ์สมาคมกีฬานานาชาติ GAISF ยุติบทบาทโดยสมาชิกโหวตให้ยุบองค์กรและชำระการเงินไปตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 กองทุนจึงมีหนังสือมาขอยกเลิกหนังสือดังกล่าวทำให้นักกีฬาทุกคนเกิดข้อสงสัยกังขาเป็นอย่างยิ่งถึงการพิจารณาเหตุผลที่แท้จริงล่าสุดแจ้งว่าเหตุผลใหม่คือมีประเทศแข่ง8 หรือ 16 ชาติ ข้อเท็จจริงคือการแข่งขัน World Final 2022 มีชาติร่วมแข่งขัน 32 ชาติก็มาใช้เหตุผลอีกว่าแต่ละรุ่นก็ต้องมี 8 หรือ 16 ชาติ จึงจะเข้าเกณฑ์ขอชี้แจงว่าในกีฬายานยนต์ความเร็วนั้นอาจใช้ข้อกำหนดแบบนี้ได้ยาก เนื่องจากผู้แข่งต้องมีความพร้อมสูงในหลายด้านสมาคมเจ็ตสกีนานาชาติจึงมีกำหนดไว้ว่ารุ่นที่เปิดแข่งชิงแชมป์โลกต้องมีเรือแข่งขั้นต่ำ 5 เรือแข่งซึ่งก็สอดคล้องกับมหกรรมกีฬาใหญ่ เช่นเอเชียนเกมหรือซีเกมที่กำหนดว่าต้องมี 4-5 ชาติลงแข่งขันจึงจะเปิดแข่งขันชิงเหรียญ ข้อนี้สมาคมเห็นเป็นกติกาที่เหมาะสม และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และชื่อของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ โดยส่วนตัวผมกำลังสับสนว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้นโยบายของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือไม่ หรือกองทุนต้องสนับสนุนนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทย เรื่องนี้เป็นข้อสับสนอย่างมากใน 1-2 ปีมานี้เราสมาคมเจ็ตสกีต้องเสนองานต่อการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ต้องชี้แจงกับกองทุนด้วย อยากเสนอให้รัฐบาลใหม่และผู้ว่าการการกีฬาพิจารณาเรื่องนี้ เพราะที่ผ่านมาหลายครั้งสององค์กรทำงานก็ไม่สอดคล้องกันและงานซ้ำซ้อนสมาคมไม่รู้จะต้องรับฟังนโยบายจากใครแน่ เหมือนเป็นฟันเฟืองกีฬาที่ปีนกันอยู่